ช่วงนี้นะคะกระเป๋าแบบสไตล์แบบ cross body นะคะใช้งานทุกๆวันเนี่ยบอกเลยว่ากำลังมาแรงเลยนะส่วนกระแสกับปีที่แล้วบอกเลยว่าตอนปีที่แล้วเนี่ย shopping bag มาแรงมากเพราะลูกค้าชอบใบใหญ่ใส่ของจุแต่วันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าบอกว่าขอแบบไซส์กลางๆใส่ของกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะบอกเลยว่าคอลเลกชัน Tanner นะคะตัวนี้นะคะก็เป็นอีกคอลเลกชันเลยที่ไซส์กำลังดีนะคะอยู่ที่10นิ้วนะคะใส่กระเป๋ายาวสตางค์ใบยาวได้สบายมากเลยและยังเหลือพื้นที่ให้ได้ใส่ของจุขึ้นไปอีกนะคะตัวนี้นะคะเปิดปิดใช้งานง่ายมากเลยด้วยและที่สำคัญมาพร้อมสายยาว cross body แบบนี้สายเลื่อนปรับระดับได้นะคะบอกเลยว่าโดนใจลูกค้าที่กำลังตามหากระเป๋าแบบ cross body ราคาใช้งานได้ทุกวันอีกด้วยนะคะคอลเลกชัน Tanner นี้ตัวนี้นี่10นิ้วแบบนี้เลยนะคะเป็นหนังแกะมีความนิ่มแล้วก็เบามากตัวนี้อาจจะไม่ได้ตัดหนังวัวนะเพราะบอกเลยว่าลูกค้าแบบว่าต้องการความนิ่มแล้วก็ความเบาผิวสัมผัสเนี่ยบอกเลยว่านี่คือจับแล้วนิ่มจริงเนี่ยแล้วเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบไม่เคลือบและไม่ผสมหนังเทียมใดๆทั้งสิ้นแล้วเป็นงานสานที่หูกระเป๋าแบบนี้เลยนะเปิดปิดปิดล็อกแบบนี้เลยค่ะเปิดขึ้นมานะคะตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กดูด ให้นะแล้วลูกค้าที่ชอบมากก็คือปากกระเป๋าเป็นซิปแบบนี้เปิดปิดง่ายมากเลยนี่ตัวนี้มีช่องซิปให้นะคะช่องเสียบมือถืออะไรให้ครบเลยนะและยังไม่พอมีช่องแบ่งให้อีกนะเนี่ยก็สามารถใส่เป็นพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยได้อีกด้วยนะเปิดปิดใช้งานง่ายมากเลยจะไม่รูดซิปก็ได้นี่ก็แค่วางปุ๊บนะคะแล้วก็ล็อกอย่างนี้เองตัวนี้ไม่ต้องวางล็อกก็ได้ปล่อยทิ้งแบบนี้ก็ได้นะตัวนี้ใช้งานง่ายแบบนี้ตัดขึ้นมาอยู่4สีนะบอกเลยว่าไม่ช็อปไม่ได้แล้วนะเพราะตัวนี้แอนนานๆจะตัดขึ้นมาทีเลยค่ะไม่ได้ตัดบ่อยนะคอลเลคชันรุ่น Tanner เนี่ยจัดโปรโมชั่นนะเฉพาะในคลิปนี้นะคะในไลฟ์นี้ลดเหลือเพียง 2,855 บาทได้หนังแกะแท้ไปใช้เลยพร้อมถุงแบรนด์ให้ครบเซตเลยซื้อใช้เองไปซื้อขายต่อหรือว่าซื้อฝากให้เป็นของขวัญก็บอกเลยว่าดีต่อใจมากหนังแกะแท้สวยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูสีกันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นสีดำ adapt กับเสื้อผ้าได้ง่ายนี่สีเทาเป็นเทาแบบเทานูดๆนะจะไม่ได้แบบเทาจ๋าเลยฉะนั้นบอกเลยว่า adapt กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆแล้วดูงานเย็บของเขานี่เนี่ยความเป็น softy ของเขาเนี่ยเห็นไหมความนิ่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลายหนังของเขาคือลายที่ผิวของหนังแกะจริงๆนะเนี่ยไม่เคลือบไม่ผสมหนังเทียมเลยเนี่ยลายผิวของเขามาแบบนี้เลยนะนี่สีนี้บอกเลยว่า limited มากหายากมากเพราะว่ามีรุ่นเดียวเลยทั้งร้านที่จะมาตัดเป็นรุ่นนี้คือสีน้ำเงินออกอมเทานะคะเนี่ยสีสวยไหมสวยมากเลยเนาะ matching กับยีนก็ได้นะคะกับเดรสอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยใช้งานง่ายหรือว่าจะเป็นสีขาวก็เป็นขาวครีมนะคะจะไม่ใช่ขาวแบบ off-white โอ้โหดูแลยากอย่างนั้นตัวนี้จะเป็นขาวครีมฉะนั้นบอกเลยดูแลง่ายขึ้นมาหน่อยนั่นเองอะตัวนี้4สีพร้อมส่งตัดกับอะไหล่ทองสวยๆแบบนี้นะคะ matching กับเสื้อผ้าง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็ราคาโค้ดลดเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าต้องรีบกดสั่งเลยค่ะคอลเลคชันรุ่น Tanner ค่ะ